พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับ กิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับ ก็ยังอยู่ในโหมดอื่นๆอยู่นะครับ การเมืองก็มีสลับคาเขากันไป ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของไสยศาสตร์ครับ เรื่องราวของความเชื่อ เรื่องราวของสายมูเตลูนะครับ ว่าครูกายแก้ว เรื่องครูกายแก้วนะครับ ว่าตอนนี้ร้อนระอุมากๆเลยทีเดียว ครูกายแก้วนี่ก็เป็นประเด็นในการวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมในปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะพวกที่แม่นในเรื่องพระพุทธศาสนา ก็จะบอกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันไม่ว่าจะไพวันไม่ว่าจะเป็นอาจารย์จตุรงค์นะฝากนี้เขาก็ไม่เชื่อเรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้ว เขาไม่ให้ความสำคัญกับสายมูอยู่แล้ว ใช่ไหมเขาเป็นสายธรรมะไง ตามรอยพระพุทธเจ้า ใช่ไหมแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นสายมู เขาก็จะเชื่อเรื่องนี้ แต่พอมีกระแสสังคมแบบนี้ปุ๊บ พวกสายมูจริงๆ ชักจะเริ่มถอยนะครับ อย่างมดดำเนี่ย มดดำนี่สายมูตัวแม่เลยทีเดียว ก็เคยมาพูดถึงครูกายแก้ว พอถึงตอนนี้พอโดนกระแสรุนแรงรุนแรงก็เริ่มจะถอยถอยถอย แล้วก็สายมูทั้งหลายแหละก็เริ่มจะถอยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะไปเถียงทำไมนะครับ ผมจึงจะบอกให้ว่าเรื่องแบบนี้นะครับ อย่างครูกายแก้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ ก็เป็นเรื่องที่สมมุติกันขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วเทพเจ้าทั้งหลายในโลกนะ ก็เป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาทั้งสิ้น ท่านรู้ไหมว่าเทพเจ้าในโลกใบนี้มีเท่าไหร่ครับ เป็นล้านครับ เทพเจ้ากรีก เทพเจ้าโรมัน เทพเจ้าจีน เทพเจ้าจีนนี่เป็นหลายพันเลยนะ หลายพันองค์นะ แล้วก็มีเทพเจ้าทุกประเทศ และประเทศไทยนะครับ เอา เอาอินเดีย เอาอะไรก็แล้วแต่ ก่อนที่จะมีศาสนาพุทธอะว่างั้นเถอะ ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะเกิดเนี่ย ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะตรัสรู้เนี่ย เรานับถือศาสนาอะไรครับ ศาสนาผีครับ ศาสนาผีเรานับถือผีมาก่อน แล้วพอมีศาสนาพุทธเราก็เปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธ แต่ก็ยังไม่ทิ้งศาสนาผี ยังมีพิธีกรรมต่างๆเรื่องราวกับผีอยู่ ก็มาจนปัจจุบันนี้ คนก็บอกว่าเอ้ยจะไปเชื่อเรื่องทรงเจ้าเข้าผีไปเชื่อเรื่อง เทพเจ้าต่างๆนั้นมันจะงมงาย มันจะเป็นพวก เขาเรียกอะไร งมงาย พระพุทธเจ้าไม่เคยสอน ผมจะบอกให้ครับพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนก็ก็ไม่สอนครับ มันก็เรื่องของพระพุทธเจ้านะแต่คนเขาจะนับถือ คนที่นับถือศาสนาพุทธก็ไม่จำเป็นต้องต้องเชื่อพระพุทธเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด คนที่นับถือศาสนาพุทธเชื่อเทพเจ้าเชื่อพระพุทธเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ บ้านเมืองในประเทศไทยนะก็จะต้องมีแต่คนดี ถามหน่อยแพรรี่ นับถือพระพุทธเจ้าไหมนับถือเชื่อพระพุทธเจ้าไหม อาจารย์จตุรงค์นับถือพระพุทธเจ้าไหมนับถือเชื่อพระพุทธเจ้าไหม เชื่อและปฏิบัติตามคำสอนของท่านไหม ก็ไม่ครับเรามันมีโลภโกรธหลง เรายังมีเรื่องเซ็ก เรายังมีเรื่องผิดลูกผิดเมียเรายังมีเรื่องลักทรัพย์ การลักทรัพย์นี่ไม่ใช่ไปขโมยเงินนะการโกงเขาการใช้เทคนิคเขาการเลี่ยงภาษี นี่ก็คือการลักทรัพย์นะ ท่านก็อย่าไปซีเรียสเลยเลยวันนี้ผมจะไม่ลงลึกเรื่องครูกายแก้วนะ จะมีจริงไม่มีจริงจะเป็นอาจารย์ของพระชัย วรมันที่เจ็ดหรือเปล่า ก็ไม่มีใครจะบอกได้หรอกครับเพราะมันมันนานมาแล้วไง นานมาแล้วจริงๆแล้วคนที่ ทำเรื่องครูกายแก้วนี่นะคือท่านพลาดไปหน่อยหนึ่ง คือท่านต้องแต่งเรื่องให้มันให้มันดีกว่านี้ เอะอะอะไรก็ใช้คำว่านิมิตนิมิต คือนิมิต ว่าเจอ พระครูกายแก้วไป ไป ไปนั่ง สมาธิ ที่ นครวัดนครธมแล้วก็นิมิต ว่ามีเนี่ย องค์ สีดำอะไรทำเมือนแล้วก็ มาเข้านิมิต <laughs> นิมิตก็คือฝันนะครับ แล้วก็บอกว่ามึงสร้างกูหน่อยกูจะช่วย ประชาชนจะช่วยชาวโลกอะไรทำนองนี้ นึกออกเปล่า พอดีแต่งไม่เนียนแล้วก็ไม่คิดว่าจะโด่งดังขนาดนี้ แพรรี่บอกว่าถ้าครูกายแก้วเจ๋งจริงเจ๋งจริงปีกก็มีอ่ะ ทำไมต้องไปติดอยู่ที่ใต้สะพานนะ ไม่ไม่บินข้ามไปนี่ก็พูดเกินไป ก็พูดได้นะครับจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ จริงก็อยากจะพูดคนจะโจมตีอ่ะ เหมือนหลวงพ่อพระพยอมมันก็โจมตีเรื่องพวกนี้ก็พูดไป พูดไปแล้วตัวเองก็โดนโจมตีบ้าง ก็อย่าอย่าแบบ ต้องทำใจอย่าไปแบบโอ้โหอย่าไปออกอาการให้มากนะอย่างหลวงพ่อคือคนที่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ คนที่ไม่เชื่อเรื่อง มูเตลูนะจริงๆมูเตลูนี่มันเป็นคำใหม่ มันทำให้โทโทเทเต้มันเป็นชื่อหนังของอินโดนีเซียเขา หนังเรื่องมูเตโมมูหนังเรื่องมูเตลูเนี่ย แล้วไสยศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นการชิงรักหักสวาทกรรมทำเสน่ห์มนต์ดำอะไรทำนี้ ก็เลยมาตั้งแล้วมันก็เท่ดีเป็นสายมูสายมู ใช่ไหมมันก็ มันมันเท่กว่าว่าเอ้ยสายไสยศาสตร์ใช่ไหมสายมูมันดูโหไฮโซหน่อย ก็อย่างนี้แหละครับ ผมจะบอกให้แล้วกันว่าการที่เรานับถือเทพเจ้านะ ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศ องค์พญานาคองค์พญาครุฑ องค์ปู่ชีวกะองค์พ่อแก่ องค์จตุคามรามเทพองค์ราหุล องค์ท้าวเวสสุวรรณ คือเทพเจ้า พวกเนี้ยนะ คือเป็นเทพไง เป็นเทพ เพราะว่าเมื่อเป็นเทพปุ๊บ เวลาเรานับถือเราขอพรเราบนบานศาลกล่าวอ่ะ คือเทพเขาก็ต้องการจะสร้างบารมีไง นะเขาก็จะช่วยเราไง นึกออกปะ เออเราก็ไปบนบานศาลกล่าวเสร็จปุ๊บ พอ เราสำเร็จเราก็มาแก้บน เทพท่านก็ดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น แต่ถ้าเราไป ที่วัดใหญ่ ไปขอบนบานศาลกล่าวกับพระพุทธชินราช หรือไปบนบานศาลกล่าวกับพระประธานต่างๆท่านไม่ช่วยเรา พระพุทธชินราชท่านก็เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าไงพระประธานทั้งหลาย พระพุทธรูปทั้งหลายก็เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าไง ท่านไม่ช่วยเราหรอกเพราะว่าท่านจะให้เราลดละเลิกโกรธหลงกิเลสต่างๆให้เป็นคนดีท่านต้องการให้เราเป็นนิพพานเป็นอรหันต์ เราไปขอนู่นขอนี่ท่านไม่ให้หรอก เพราะฉะนั้นการบนบานศาลกล่าวที่ถูกวิธีก็ต้องไปขอเทพเจ้านึกนึกออกปะ และเทพเจ้าก็ก็จะมีเหมือนธีมแฟชั่น นะ ก็เป็นยุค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 นึกออกปะ จตุคามรามเทพมาโอ้โหตอนนั้นถล่มทลาย ผมเป็นคนจัดมหกรรมจตุคามโลก คนแรกและคนเดียวของประเทศไทยนะครับอาจารย์กนกศักดิ์ลิขิตไพวันเป็น เป็นเจ้าของโปรเจกต์ คือเปิดบูธเลยทำเหมือนงานกาชาดเลยบูธจตุคามทั้งประเทศมาขายที่พิษณุโลกนะครับที่มอน มอนไหน พอจตุคามรามเทพไปปุ๊บก็จะมี ไอ้ไข่มานะ ไอ้ไข่มาพอไอ้ไข่ไปปุ๊บก็มีท้าวเวสสุวรรณมา ทั้งทั้งที่ท้าวเวสสุวรรณนี่ เราเจอบ่อยมากเพราะเวลาเราไปกราบพระพุทธิราชท่านอยู่ข้างๆมาพอท้าวเวสสุวรรณไป มีอะไรมาอีก ก็ยังนิ่งๆตอนนี้ก็มีครูกายแก้วมาแต่ครูกายแก้วดันมาแบบมาใหญ่มาจัดเต็มมาและพิธีบวงสรวงเบิกเนตรนะก็มีพายุมามาอะไรมาโอ้โหคนก็แบบคึกคักคนก็เลื่อมใสเพราะว่า รัฐบาล ต้องฟังนะและต้องดูเหตุการณ์แบบนี้ ไว้นะเพราะอะไรครับ เพราะว่าประชาชนนะขาดที่พึ่งไงพึ่งรัฐบาลไม่ได้ไง ตอนนี้ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เลยยังแข่งแย่ง ชิงดีชิงเด่นกันอยู่ยังเล่นข้อกันอยู่สวงสวสสสสสอะไรก็ทั้งแล้วแต่ยังต้อง คิดว่า ในการบริหารแผ่นดินบริหารชาติเป็นของเล่นเป็นเกม ของพวกตัวเองมีไม่กี่คน มีไม่กี่ร้อยคน นั่นแหละ แล้วปรากฏว่า ครูกายแก้วปรากฏกายขึ้น คนก็ จิตตกนะคนไม่รู้จะพึ่ง ใครแล้ว ก็ต้องไปกราบไหว้บูชาไปขอพร นั่นเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ตรงไอ้ฝ่ายไม่นับถือหาว่างมงายเพ้อเจ้อก็โจมตีกันไปแต่คนนับถือเขาก็นับถือกันไปบอกว่าครูกายแก้วเป็นอสุรกาย เป็นเทพไม่ดีเป็นมารไม่ใช่เป็นเทพ นึกออกปะ แต่เราก็เคยกราบไหว้บูชา แบบแบบครูกายแก้วอ่ะใช่ ราหูครับ ราหูนี่ตัวร้ายเลยนะองค์ราหูเนี่ยที่อมใจน่ะ อะไรอีกท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เป็นยักษ์นะ ใช่ไหมตอนนั้นไม่มีกระแสไม่มีว่าอะไร ตอนนี้ก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ไอ้กลุ่มนี้แหละที่ชอบเคลื่อนไหวอ่ะก็ไปหาผู้ว่ากทมชัชชาติ บอกให้ย้ายครูกายแก้ว ออกไปเพราะตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครย้ายได้ไงครับเขาเป็นที่เอกชน ย้ายได้ไงแล้วตกลง ตกลงมึงเชื่อหรือมึงไม่เชื่อเนี่ย ถ้ามึงไม่เชื่อมึงจะย้ายทำไมอ่ะ ไม่เชื่อก็คือว่าครูกายแก้วไม่มีจริงไม่มีตัวตนไม่มีอิทธิฤทธิ์ ก็จะตั้งอยู่ตรงไหนก็ได้หรือเปล่าวะ แสดงว่ามึงเชื่อไง นึกออกว่าถึงต้องย้ายออกไป ผมก็เลย ขำๆกับกลุ่มคนพวกนี้ นะแล้วผมก็จะบอกทุกคนนะบอกแพรรี่ บอกอาจารย์จตุรงค์ก็ด้วยบอกไอ้พวกฟัก ฟักโกดบอกไอ้พวกที่ ไม่เชื่อเรื่องงมงาย นะหมอปลาเป็นไง หมอปลา หมอปลาตอนแรกมาธีมนี้เลยนะทุบศาลพระภูมิทำลายเทวรูปทำลายนู่นทำลายนี่หมอปลามาแนวนี้เลยนะ แล้วตอนนี้เป็นไง หมอปลาแม่งเชื่อเรื่องผีมากกว่า คนที่เขา มากกว่า มากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไปตอนนี้เชื่อตอนนี้หมอปลาคุยกับผีได้ เอ้าไอ้ทำไมเป็นอย่างนั้นว่าหมอปลาเปลี่ยนไปไหม เอ้า ใช่ไหม มันมันไม่ใช่หรอกทุกสิ่งทุกอย่างนะหนึ่ง อาจจะมี ทัศนคติส่วนตัวอาจจะมีความเชื่อส่วนตัวอันที่หนึ่ง อันที่สอง เป็นการสร้างคอนเทนต์ ต่อมา ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องเอาไมค์ไปจ่อปากแพรรี่แพรรี่ก็จะโจมตี เอาไปไปจ่อปากอาจารย์จตุรงค์ก็จะโจมตี เอาไปจ่อปากพระพยอมก็จะโจมตี โจมตีเรื่องนี้ แต่ถ้าเอาไป จ่อปากหลวงพี่น้ำฝนท่านก็จะไม่โจมตีนะ ท่านอาจจะไม่สนับสนุนแต่ท่านก็อาจจะพูดเลี่ยงๆนะ เพราะเรื่องนี้นะครับความเชื่อเนี่ย มันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับมันไม่มีผิดไม่มีถูก หลายคนบอกงมงายลองไปเช็คดิผมเรียนศาสนาเปรียบเทียบมา ไปเช็คทุกศาสนา บางครั้งนะ เอาศาสนาพุทธเรานะ แต่ศาสนาพุทธเราส่วนมากจะเป็นวิทยาศาสตร์ซะมากกว่า แต่มันก็สอดแทรกความงมงายเข้าไป พระพุทธเจ้าก็จะอ้างว่า เป็น กุศโลบาย คำว่ากุศโลบายของพระพุทธเจ้าก็คือโกหกนี่แหละครับ แต่ถ้าออกมาจากปากพระพุทธเจ้าก็คือกุศโลบาย นรกสวรรค์ ถามหน่อยถามแพรรี่หน่อยถามอาจารย์จตุรงค์หน่อยถามพระพยอมหน่อยนรกสวรรค์มีจริงไหม ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ก็บอกไม่มีจริงแต่เป็นกุศโลบายของพระพุทธเจ้า ให้คนเป็นคนดีทำความดีได้ขึ้นสวรรค์ทำความชั่วตกนรกโลกัน นะแต่คนเรามันไม่เชื่อไง ถ้าคนเรามันเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้านะมันก็จะเป็นคนดีหมดเลยไง เพราะมันกลัวตกนรกไง นึกออกปะ เพราะฉะนั้นความเชื่อนี่ อย่าไป ไปยุ่งเกี่ยวกับเขา เขาจะเชื่อเรื่องทรงเจ้าเข้าผีมันก็เรื่องของเขาถ้าเขาไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ครูกายแก้วก็เหมือนกัน เดี๋ยววันที่ยี่สิบนี้ผมก็จะเข้ากรุงเทพไปคุยกับทนาย ผมก็ว่าจะแวะไป ไปหาครูกายแก้วจริง วันที่ยี่สิบเอ็ดก่อนกลับพิษณุโลก นะครับ สรุปแล้วให้ยังไงวะขดฟังแบบเฮ้ยเล่นยังไงนะตกลงไอ้กิจนี่มันยังไงวะตกลงมันนับถือไม่นับถือคืออันนี้ผมไม่พูดแล้วกันผมผมเป็นสายมู สายมูเต็มตัวนะครับ เดี๋ยว ค่อยว่าว่ากัน นะเดี๋ยวจะไปศึกษาค้นคว้ามาให้ ว่ามันเป็นยังไงวันนี้เอาแบบหอมปากหอมคอก่อนก็คืออยากจะให้ เปิดกว้างคนพวกเราเปิดกว้างนะครับ แต่ถ้าเขาไปไหว้ครูกายแก้วเขาไปนับถือไปอะไรมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขาใช่ไหมคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ไปเสือกของเขาแต่ถ้าไป ไปมันมีคนบอกว่าต้องไปบูชายัญอันนี้ก็ผิดกฎหมายไอ้พวก ไอ้พวกรักสัตว์ผมก็อยู่ในกลุ่มคนรักสัตว์รักหมารักแมว ก็ต้องจัดการเอามันเข้าคุกเข้าตารางแต่นี้มันไม่ใช่หรอกครับ ไอ้นี่แม่งมั่วไอ้ต้องบูชายัญบูชามั่วไอ้พวกนี้ต้องลากคอมันมาเข้าคุก ผมจะบอกให้ ผู้ที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานเกี่ยวลากลากคอไอ้พวกเหี้ยนี่มาเข้าคุกไอ้ที่ทำเพจพวกเนี้ยที่บอกไป ไม่ไม่ได้ไม่ถูกต้องต้องเอาจริงเอาจัง ในเรื่องนี้ นะครับ วันนี้ก็หอมปากหอมคอ กันก่อนนะครับเรื่องครูกายแก้ว นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ มาซื้อของผมหน่อย นะครับผมขายกล้วยตากครับกล้วยตาก กล้วยตากบางกระทุ่มครับผมได้รับฉายาจากวันอยู่บำรุงเป็นยูทูบเบอร์ขายกล้วยตาก ราคาห้าซองสองร้อยบาทรับรองอร่อยอร่อยมากๆเลย ทีเดียวนะครับพระพุทธชิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็มีให้บูชาอยู่ นะครับวัน ที่ยี่สิบนี้จะเข้ากรุงเทพไปคุยกับทนายใครที่จะสนับสนุนค่ารถก็โอนเงินเข้าบัญชีผมได้นะครับติดต่อผมได้สามช่องทางครับช่องทางแรกก็คือ ทาง Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยช่องทางที่สองทาง ไลน์ครับช่องทางที่สามทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผม ท่านที่ยังไม่เข้าไปดูในช่อง YouTube เข้าไปด้วยนะครับช่องกฤษโพสต์ชาแนลกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน